อย่าติงโต๊ะนะ เดี๋ยวสั้นสิหัวสัก หัวสัก มาจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะกินข้าวนำกัน กินข้าวแลงจ้ะ เบิ้งมื้อนี้เสร็จเรียบร้อยก็คือข้าวเหนียวหุงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณชายก็กินอันนี้ละค่ะ ตอนแลง มาบ่เว้าหลายยายห่าง จวดจาดฟาดบึ้มกันจ้า มา มากินข้าวนำกันเด้อมื้อนี้ได้แกงเปอะนะ เบิ่งยกมาเป็นพาข้าวเลยทุกคน กินเอาบรรยากาศข้างนอก เปิดไมค์หรือยัง เปิดไมค์หรือยัง เปิดแล้ว <laughs> ย่านแต่บ่ได้ไมค์ข้าวนึ่งฮ้อนๆเลยทุกคนค่ะบ่ว่าอย่างอื่นเด้ อยากจะให้ทุกคนได้มากินแซ่บๆนำกัน เออ เดี๋ยวผักมีนี่ข้อยก็สิเทออกโลดล่ะ นะ แล้วก็สตะหน่อยข้าง จั่งซี้เลย มาบ่เว้าหลายยายห่างทุกคน มีแจ่วพร้อม แจ่วกับแจ่วอันนี้ละทุกคนข้อยเฮ็ดไว้นี่ละมาบ่เว้าหลายยายห่าง เอาไหม อยู่จะเอาไหม อยู่ไม่กิน เพิ่งเพิ่นกินขนมปังทุกคน โอ้ย อย่างเงินกับแจ่วบองก่อนเด้อจ้ะข้าวฮ้อนๆจั่งสิเก็บแจ่วบองนี่คักขนาด อืมคักแซ่บกินยามใดก็แซ่บยามนั้น มันหอมข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใบมะกรูดสดๆเก็บในร้าน เอ้ย เก็บในร้าน เก็บอยู่ในสวนทุกคน อืมช่วงนี้บรรยากาศดีๆ มีเวลาก็ได้นั่งกินข้าวกับผัว ถ้าบ่มีเวลาก็กินไว้กินมาแล้วก็แล้ว ทุกคน เบิ่งนี่ แกงหน่อไม้อืมแซ่บคักจ้ะ ได้เรื่องค่ะทุกคน อืมวิวก็หลังบ้านหันหน้าเข้าเรือนแล้วแต่ละมื้อมื้อนี้กินใต้ร่มแกงใส่สะตอพร้อม อื้อหือ ไก่กว่าเก่า แซ่บแห้ง แหละทุกคน ต้องขอโทษขออภัยนะคะผู้ใดบ่กินมือ อืม จับปลาแดก อย่าติงโต๊ะนะ เดี๋ยวสั้นสิหัวสักหัวสัก โอ้ยทุกคนมึง แซ่บบ่บาด อือหือ ให้น้ำพ่อจุเนี่ย ผักก็บ่มีหยังหลาย อืม อืม แจ่วปลาแดกทุกคน แจ่วบอง หนึ่งฮ้อนๆข้าวก็ดี แซ่บคัก สตอ กินน่ะบรรยากาศโอ้ย ลมว่อยๆนะจักหน่อย ผัวถามว่าเจ้าคือกินข้าวเหนียวดูแท้ช่วง จักตั้งแต่ผัดไข่เซาอยากแต่กินข้าวเหนียวซั่นบอกว่า มันก็เป็นเรื่องปกติทุกคน เห็นสีนี่บ่แม่นอย่างอื่นเด้อทุกคนเด้อ อันเผ็ดแป๊ตาย หมักพริกไทย พริกแห้งเอามาแต่บ้าน เผ็ด เส้นน่ะก็เผ็ด ใส่หมวกกันน็อกมาแล้วบาดทุกคน หน้าร้อนจะเป็นจังซี่ล่ะ จักแมงบี้แมงวันมาตอมอีสันอยู่เว่อๆยังวะ โพดพอ อื้อหือ แซ่บทุกเม็ด กินง่ายๆ แมงวันหมักใหม่เริ่มมา มันมีตัวน้อยเด้ทุกคน ไม่แต่ตัวซ้ำอันนั้นน่ะ เพิงอ่ะ อืมอืมอืมมาเลย บอกปุ๊บมาปั๊บเลย ใส่หมวกกันน็อกมานำ โอ้ย <coughs> มามา ทุกคนมา แซ่บๆนำกัน นี่แหละจ้ะ คำใหญ่ๆ อือหือ มานั่งหัวขวนอีหยังกันบาด ผู้นึงกินข้าว เธอนี่ก็ได้เนาะ นั่งหัวขวนเมีย เธอเว้ากับผู้ใดนะ <laughs> ไผมีอิหยังเอามาแบ่งปันกันกินเด้อ เขารู้แล้วว่าข่อยเผ็ดหยังแล้ว เผ็ดข่าในแจ่ว ข่อยใส่ข่าหลายเติบทุกคน มีเบื้องหน้าเบื้องหลังการแสดงพร้อมได้เห็นหลังไอ้โพดโพ Is well lekker. เราย่านเสียงเราเข้ากล้องทุกคน บางมื้อเล่นนำเฮาซั่นเด้ บางมื้อก็บ่อยากฮอดเข้ากล้อง เป็นคือกันบ่ นี่มะเขือแขกทุกคน บ่ได้แก่เด้ แต่ว่าหน่วยคือจะมันแก่แฮง อืม เอาละปาน กินแล้วก็สิแซวนี้ เบิ่ง ข้าวเกือบเบิดแล้ว บ่ไหว เดี๋ยวนอนบ่หลับนะคะทุกคนมันแน่นท้องบาด อื้อหือ อื้อ คักขนาดสดสุดท้าย อร่อย แซ่บหลาย ท้ายสุดๆสุดท้ายแล้วนะคะ ไว้พ้อกันใหม่เด้อทุกคน กินแล้วแซวนี้ละบาด ขอบคุณข้าวคุณน้ำทุกเม็ด บ่ได้เฮ็ดกินเอง แต่ว่าก็ซื้อกินเอานะคะ ไปละ อิ่มแล้วแซวนี้ จวดจ้า